ครับผม ทีมงานเฮายางมาหยังนี่ครับพี่น้อง ประมาณกิโลหนึ่งครับ ย่างมาจากเวทีหมอลำ เอาไปใส่นำไปเบิ้งพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับผู้ยางออกนา ครับ ทีมงานเวทีครับ มาเที่ยวบ้านเที่ยวเมียงเพิ่นเป็นจังไดพี่น้องฟังไทยเฮานี่ล่ะ มุกดาหารเนาะ เขตอำเภอเมืองเด้นี่ จังหวัดมุกดาหาร อ่าย่างไปเรื่อยๆครับบ่ทันฮอดครับ ฮอดทางเลี้ยวแล้วครับพี่น้อง วัดนี่ยังนี่ ฮอดทางเลี้ยวแล้วครับ วัดอะไรหนอ ฮ้อนบ่พี่น้อง ฮ้อนคักเนาะ
ใกล้หน้าก็บ่ได้ยินได้
ไอ้น้ำไปยังบ่ตนน้ำบ่เย็นเด้ <laughs> บ่ทันได้ตน ถามเข้าพี่น้องนะ ทีมงานนั่นหมอลำมาครับหมอลำเพราะว่าตั้งเวทีแล้วก็เลยมาย่างมาหาเที่ยวจังว่า
เพิ่นก็อยู่พุ่นล่ะอยู่
วิสัยครับ
อยู่ในวัดนั่นล่ะ ท่านได้พักผ่อนเนาะก็สิบ่ได้ไปใกล้แล้ว
มีงานเต็มขึ้น
ก็สมโภชพระ
อ๋อ
ของงานงานของงานของวัดนั่นล่ะ
โอ้นั่นโอ้วัดนั่นน่ะวัดอยู่อั่น ถ้าเพิ่นบ่มีสถานที่ลงเนาะเพิ่นเลยมาลงหั่น
เดินแค่
ไปแล้วอาจจะได้ไปอาบน้ำอยู่วัดพุ่นล่ะคือ ครับไปย่างต่อ เบิ่งวิถีชีวิตพี่น้อง เป็นจังไดเป็นจังได ข้ามถนนก่อนพี่น้องครับ วัดครับ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยแทแรด คนจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัยแทแรด บ้านกับวัดขัดกันก็บรรลัยแทแรดแม่นบ่พี่น้อง เล่นไปทั่วเนี่ยสัมพ่อเขาเจ้าจมให้ละแม่พยอนก็ได้ เจ้าด่าให้มาฮ้อนแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เห็นบ่ครับบัดนี้เฮามาหยัง มีแนวมาได้จังมา บรรยากาศ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่ ย่างมาปะไกลพี่น้องเอ้ยสิมาลงเล่นน้ำมาฮอดลงบ่ได้เด้อน้ำเป็นตะเลิกโพด สมฮ้อนไหม โอ้ยนี่ครับ ฝั่งนั้นเป็นแขวงสะหวันนะเขต ประเทศ เพื่อนบ้านครับ โอ้นี่เนาะก็จังหวัดมุกดาหารเขาก็เป็นติด ติดหิมแม่น้ำโขงเลยนะโอ้มีเกาะอยู่กลางน้ำนะมา นะครับพี่น้องฟังไส้ครับโอ้มันก็อาคารบ้านเรียนเจริญรุ่งเรืองเงื่อนกับเฮานั่นล่ะเนาะ เพียงแต่อยู่คนละประเทศซื่อมันก็ตึกล่ามบ้านซองเขาเจ้าก็ ใกล้ๆเขตชายแดนนี่หลีใกล้ๆแม่น้ำโขงนี่หลีเขาเจ้าก็เจริญนี่ครับ ที่ว่าเห็นน้ำคลิปน้ำหยังนี่ คือเลิกเข้าไปพูนหย่อนไปทางเวียดนามทางพุ่น ทางนั้นเป็นภูเขาทางนั้นทางนั้นบ่ทันได้เจริญปานใด อาจสิมัน ยี่สิบสามสิบสี่สิบปีขึ้นหลังของบ้านเฮาพุ่นล่ะ ตามเห็นน้ำคลิปนี่พี่น้อง ยังใส่ชีวิตแบบวิถีเก่าๆข้าเนียงน้ำอยู่เทิงเฮียนดังไฟหนึ่งเขาอยู่เทิงเฮียนนอกซ่านไปจังซั่นไหม สมัยเก่าไม่งัวควายอยู่แต่ลางเฮียนจังซั่นไหมครับ แต่ว่าคัน มาทางนี้ใกล้ๆครับ ประเทศไทยเฮานี่ วิถีชีวิตบ่แตกต่างกันหรอกครับโอ้นั่นน่ะสะพานน่ะ สะพานมิตรภาพแห่งที่สองเดี๋ยวอย่าปีกัน
คาสิโนใหญ่เขาว่าอยู่ไส
อยู่นี่ทีเลยนี่บ่มีหรอก อยู่พุ่นบ่แม่นติอยู่เมียงหลวงบ่แม่นติ นี่ครับพี่น้องสะพานครับ สะพานมิตรภาพ
อยู่ใส่ความไปเรียนจากตาต้องตาได้ไหม
เอามันมีเลยพี่
ได้เดี๋ยวเขาไปเล่นนี่ครับสะพานสะพานอาถรรพ์ ที่เป็นข่าวดังๆครับเสาต้นที่สิบเอ็ด
มันอยู่หนองคายเห็นบ่
นี่นะ
เปี้ย
เออมุกดาหารนี่แหละเออไปกยุบมองใต้สะพานปุ๊บมันจะมีศาล พญานาคเลย
โอ้
เป็นศาลวังพญานาคอยู่หั่น
ตัดเอาหญ้าไปให้งัวบ่ครับพี่
ข้อยเคยไปอยู่ไทยไปอยู่หม้องหันแล้วนี่สะพอข่อยฮู้จักละ
อันนี้เป็นปลูกขายบ่
ไปเขามาส่งแล้วควมไปประเทศเจ้าเดี๋ยวนี้
บอมันต้องนั่งรถข้าม
เออนั่นล่ะไปประเทศเวียดนามก็ไปประเทศเจียวเจ้า
ต้องข้ามลาวไปคนนี้บ้านใครน่ะ
ปกคุมไปได้ปะปุ๊บ
เขาเจ้ามาแต่เขาเจ้ามาแต่หาปลา ผมมาซื้อเบียวประเทศลาวอ่ะ
เอาผมกล้าไปได้น่ะ
ฮะ
ชีเดียนี่ผมกล้าไปได้น่ะ
ขึ้นไปสิว่าพ่อกองหลอนติ
บ่บ่ครับ
เขาว่ามีกองหลอนเนี่ย
บ่มีดอก
ตำรวจเขาเอิ้นกองหลอนสายตรวจ สายตรวจประเทศลาวเอิ้นกองหลอนพะนะ
เจ้าเห็นบ่หนาแต่เขาก็ยังข้ามมาเนี่ยน่ะเจ้าเห็นบ่หนาเล่นอยู่กลางข้างน้องอ่ะนะ
เออปั๊มมองนี่กว้างเนาะมองนี่คือกว้างครับ
สะพานเพิ่นน่ะ สะพานเขาเล่นข้ามไปแล้วเห็นบ่น่ะ
เห็นข่อยก็เว้าอยู่นี่แหละว่าสะพานมองหันข่อยเคยไปถ่ายรูปแล้วเคยมาเที่ยวแล้วมองหัน มองตีนสะพาน นี่เพิ่นไปหาปลามาบ่นี่
เพิ่นเพิ่นบ่แล่นโต้เด้บ่เพิ่นแล่นเพิ่นแล่นเอียงไปจังซี่ละ
มันน้ำไหลเด้
แม่นครับผู้ล่ะเพิ่นลุกไปผู้ล่ะมาขึ้นอยู่ท่านี่ผู้ดีนะ
น้ำน้ำไหลเด้มันไปตัดบ่ได้เด้
แต่ลาวก็ยังขามเนาะบ่จะเบิ่งเป็นที่นี่ที่นี่บ่พุ่น
นี่มาหามาแต่หาปลาบ่นี่
ประเทศลาวฝนตกแล้ว
โอ้พี่น้องทั้งฝนฝนตกครับ โอ้น พี่น้องทั้งฟังเวียงฝนตกแล้วครับ สองฝากฝั่ง วิถีชีวิตสองฝากฝั่ง พี่น้องไทยลาว แถวนี้เพิ่นเจริญอยู่นี่เนาะ เบิ่งตึกเบิ่งเฮียนซ่านบ้านซองเพิ่น อันนี้คือสิเป็นสถานที่ราชการบ่นี่
บ่บอกบ่แม่นหรอกครับ
คือยังตึกดีแท้คือยังอาคารดีแท้ซั่น
ตัวเมืองตัวหยังจังซี่ล่ะ
ก็สวรรค์เขตไหม นี่แหละสวรรค์เขตนี่นี่
เดี๋ยวนิด ของเขาข้ามไปว่าสะพานน่ะ
นี่ไหมครับเมืองเพิ่นไหมครับ
สะพานไปน้ำโขงอ่ะ เอามันเสาะจากมองกันน่ะ
โอ้ยมีแปดสิบแปดมองบนละอันนี้แห่งที่สองเนี่ย
หลายมองกว่าอันนี้ก็มุกดาหารเนาะบ้า
อันนี้สะพานมิตรภาพแห่งที่สอง
เออ
โอ้ยเถ่าพี่ปอบมาถามข่อยนะ
สะพานไทยลาวก็ตั้งหากเนาะสะพาน
โอ้ยกับคนบรูเนาะ
อันอันนั้นยุอันนั้นอยู่หนองคายท่าบ่อบ่ตัวนั้น
โอ้ ไปนั่นมึงกับกูร้อยน้ำแข่งกันละ
ฮะ ผมไปซื้อเบียร์
โอ้ยกูบ่ไปหัวแล้วจะไปฮอดนี่มันก็ที่
ผม
ฮะ
ไปฮอดบ่เนี่ย
ผมไปซื้อเบียร์มันยังถึก
ฮอดกับปุกร้อยอยู่เนี่ย
มา
โอ้ยผมต่อก็สิบนึงกว่ายากก็ร้อยไปฮอดกลาง
ข่อยบ่ต่อสองหนึ่งต่อสามหนึ่งว่าข่อยต่อว่าบ่มีชีวิตกลับมา
ต่อว่าสิบนึงเหรอว่าจะสองนึง
ข่อยเล่นว่าบ่มีชีวิตกลับมามาเอาเอาบ่หันร้อยไปอ่ะ บรรยากาศพี่น้องครับโอ
นั่นน่ะเลี้ยง้มันสองฟังแล้วน่ะไปเลยเพราะผมข้ามไปซื้อเหล้าผมข้ามไปซื้อเบียร์แล้วเนี่ย
บ้านเพิ่น บ้านเพิ่นเมียงเพิ่นครับก็คือบ้านเฮานี่แหล้วแต่มันอยู่คนละฝั่งเนาะ
อย่าอยู่ฟังไทย
แต่ภาษาก็ใช้ภาษาเดียวกันไหมครับฟัง
ร้อนน้ำก็ร้อนเดียว
อีสานบ้านเฮานี่กับฟังทางนั้นไหมครับ
ใส่ดังใส่ใครเนี่ย
อันนี้ต้องเป็นสถานที่สำคัญเพิ่นละมันมีเสาแบบเสาอากาศขึ้นสูงๆแล้วก็ต้องเป็นสถานที่
นี่ตัวเมืองคักเกือบอยู่ไหน
สถานที่ราชการบ้านเพิ่นล่ะแต่เฮาบ่ฮู้ครับ
มันต้องตัวเมืองแล้วเนี่ย
นี่เด้
สุวรรณเขต
ล้านล้านล้านซูมไฟเข้าไปซูมกล้องไปมันมีไฟกระพริบอยู่ซื่อนี่ ไฟกระพริบอยู่รอเสาอากาศเนี่ย ไฟกระพริบ รถเนี่ยไฟคือยังไฟตำรวจตำรวจไหม มันเป็นกระพริบกระพริบหมุนไหมคือไฟไซเรนไหม โอ้วิวทางนี้งามครับพี่น้อง
สุวรรณเขตสุวรรณเขต
สวรรค์ในเขตว่ามันสุวรรณในเขต นี่ครับ
อพาร์ตเมนต์บริษัทกับโรงแรมคือบ้านเราแหละ
นี่เกาะกลางน้ำพ่อไหมพี่น้อง
ศาลน่ะเสียบัตรอ่ะมองขวามองเซาสูงๆน่ะ
เกาะกลางน้ำครับหมองนี้ครับ น้ำลึกไปไหนนอนนี่เนาะล้านลงไปย่างได้ไป
ประมาณ ห้าหกเมตรนี่แหละครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพอกันคลิปนะครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายคุณปูน